วันนี้เราจะมาตามหาหมุดโลกบนยอดเขาสแกกรังกันค่ะ หมุดโลกอุทัยธานีแห่งนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าหมุดศูนย์กำเนิดพื้นหลักฐานสร้างขึ้นเพื่อใช้คำนวณและแบ่งแนวเขตในการลงพิกัดแผนที่โลกหมุดโลกที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาปักไว้เพื่อลงพิกัดสำรวจแผนที่ทางการทหารเมื่อปีพุทธศักราช
ค่ะ ฐาน เป็น
สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นจุดอ้างอิงสำคัญในการทำแผนที่และกำหนดพิกัดทางภูมิศาสตร์ของประเทศมรดกทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการสำรวจและทำความเข้าใจโลก
ค่ะ ศาสตร์
ซึ่งการเดินทางไปที่หมุดโลกนั้นต้องใช้เส้นทางเดินป่าใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีระยะทางประมาณ
หรือ
สี่ร้อย เมตร มีลักษณะทางเดินเท้าแคบแต่มีพื้นเป็นกรวดหยาบๆเดินง่ายไม่เลอะไม่ลื่นมีร่มเงาไม้เป็นระยะระยะระหว่างทางที่เดินก็สามารถมองเห็นวิวตัวเมืองอุทัยธานีได้
ค่ะ และ
ถือเป็นจุดชมวิวที่สวยงามเพราะตั้งอยู่บนยอดเขาสแกกรังมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองอุทัยธานีได้กว้างไกลเลยซึ่งหมุดโลกนี้จะมีรูปทรงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมตัวยูคว่ำคล้ายกรอบรูปค่อมอยู่บนจุดของที่ตั้งหมุดแผนที่อีกทีซึ่งในทวีปเอเชียจะมีอยู่ด้วยกันสามแห่งคือจุดที่หนึ่งอยู่ที่ประเทศอินเดียที่สองอยู่ที่เขาสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีจุดที่สามอยู่ที่ประเทศเวียดนามหมุดโลกหนึ่งในสามของเอเชียสถานที่ลับที่ใครหลายๆคนยังไม่รู้สามารถแวะขึ้นมาชมกันได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ได้ ค่ะ ซึ่ง จุด และ ค่ะ จาก และ
สวัสดีค่ะ